สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกล่องดำ Cyber The Series นะผม คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือหนึ่งในโลกของไซเบอร์นะครับผม มันมีชื่อว่า Hydra นะครับผม Hydra เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งนะผมที่เราใช้ในการเจาะระบบหรือทดสอบระบบนะครับ โดย Hydra เนี่ยจะช่วยเราในการ brute force ในกระบวนการล็อกอินเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นเป้าหมายนะครับผม โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือที่เราเรียกว่า unauthorized access นั่นเองนะครับ หลักการการทำงานของ Hydra ก็คือมันจะทำการ brute force รหัสผ่านนะผม หรือรันผ่าน list รายชื่อ password หรือรหัสผ่านเนี่ย ซึ่งอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ตามนะผม มันก็จะทำการรันจนกว่ามันจะเจอ password ที่ใช่นะครับผม และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้สำเร็จนะครับ โดยตามขั้นตอนปกติเนี่ยเวลาเราเข้าใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์หรือระบบเนี่ยครับผม เราก็จะต้องทำการล็อกอินก่อนใช่ไหมครับผม ซึ่งเราจะต้องทำการป้อน username นะผม แล้วก็รหัสผ่านนะผมหรือ password เนี่ยเพื่อเข้าใช้งานในระบบได้ตามขั้นตอนตามปกตินะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้แน่ๆเลยนั่นก็คือ username แล้วก็ password นะครับผม ถ้ายังไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สมมุตินะครับผมในฐานะนักเจาะระบบนะครับผมเพื่อทดสอบความปลอดภัยของเครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเนี่ย ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนะครับผม ซึ่งอยู่ในเครือข่าย Network นะครับ และเราต้องการเข้าใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนั้นๆนะครับผมผ่านโปรโตคอลนะครับผม อย่างเช่น เอฟ ที พี นะครับผม ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าใช้ username อะไรในการล็อกอินนะครับผม แต่สิ่งที่เราไม่รู้เลยนั่นก็คือรหัสผ่านนะครับผมหรือ password นั่นเองนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้ Hydra นะครับผมเข้ามาช่วยแก้ปัญหานะครับผม โอเคครับผมในส่วนขั้นตอนตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการเปิด terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ Hydra นะครับผม แล้วตามด้วย tag L นะครับผมเพื่อเป็นการระบุ username สำหรับในการล็อกอินเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนะครับผม ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมรู้มาว่า username เนี่ยนั่นก็คือ mss admin นะครับผมของเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนะครับ ส่วน password เองเนี่ยผมเองยังไม่รู้นะผม แต่ผมจะใช้ Hydra นี่แหละ ช่วยในการหาว่า password ที่ใช้ในการล็อกอินผ่านโปรโตคอล เอฟ ที พี เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพิมพ์นะครับผมติด tag P ลงไปนะครับผม P ตัวใหญ่นะครับ แล้วตามด้วยที่อยู่ของไฟล์ password list นะครับผมที่มีอยู่ สิบ รายการด้วยกันนะครับผม ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีหนึ่ง password นะครับผมที่ใช่นะครับผมที่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะพิมพ์ที่อยู่นะครับ home กล่องดำแล้วก็ desktop นะครับ ก็ password list หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพิมพ์โปรโตคอลลงไปนะครับผม เอฟ ที พี นะครับผม แล้วตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ forward slash นะครับ แล้วตามด้วย ไอ พี address ของเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายนะครับผม นั่นก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะกด enter นะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยนะครับผมสรุปว่าตอนนี้ Hydra นะผมเจอรหัสผ่านนะผมหรือ password ที่ใช้คู่กับ username ตัวนี้นะผม msf admin นะครับผมซึ่ง password นั้นก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับผม msf admin นะครับผมซึ่งสรุปได้ว่าเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว username แล้วก็ password หรือรหัสผ่านเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งก็ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เป้าหมายเนี่ยใช้ username แล้วก็ password เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับผมโอเคนะผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสอนใช้งานคร่าวๆนะผมเกี่ยวกับ Hydra นะครับผมถ้าใครสนใจเรื่องโปรโตคอล เอฟ ที พี แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งาน Hydra เพิ่มเติม รวมถึงวิธีการ set lab สำหรับฝึกฝีมือในการทดสอบการเจาะระบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมยังไงก็ลองไปรีวิวทบทวนกันดูนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของช่องกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ